สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้ วันนี้เราได้เมนูเมี่ยงปลาเผา เนาะน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ผักเนาะร้านเก่าเจ้าประจำที่เคยซื้อเนาะ
แม่นจ้ะ
เจ้าหนึ่งแซ่บครับผม นี่พี่น้อง ขนมจีนปลา
ขนมจีนเป็นเข่งเลย
ไปเดี๋ยวลงมือกันเลยครับผม
พ่อลองเลาะ
เดี๋ยวจะสุกเลาะเอา เนื้อปลาออกก่อนนะพี่น้อง
เอาเกล็ดปลาออก อย่าเอาเนื้อปลาออก
เอาเกล็ดมันออกก่อน
<laughs> เอาเกล็ดให้เมียกิน
เราเอาเกล็ดให้เมียก่อนพี่น้องเลย ว้าว นี่ ปุ๊บโอ้โห
ตะไคร้เป็นกำพี่น้องเอ้ยกำละ10 บาท
นี่ปุ๊บ นี่แล้วเด้อเปิดเลย ปุ๊บอ่ะ ไปลงมือเลยครับผม
กินขนมจีน
แซ่บน้ำกันได้มาเนี่ย ห่อเมี่ยงได้มาเนี่ยพี่น้อง ปุ๊บ นี่ เราก็จะ จัดผักแบบนี้เนาะ ตักเนื้อปลา มาได้ครับผมบ้านไกลบ้านไกลเนาะมากินกับจารย์สุขกับแม่แพรวาเนาะ ขนมจีน
ขนมจีนด้วยเนาะ
ให้กับผัก นี่ ใส่ไป วันนี้เป็นเมนูสำเร็จนะครับผม มาแซ่บๆน้ำขัน น้ำจิ้มเพิ่นแซ่บ อ่ะคำนี้มากินน้ำกันนะครับผม
คำใหญ่
อืม
ใส่ซอส
ครับ
ผักเพิ่นก็ให้หลายเด้อพี่น้อง เพิ่นให้หลายค่ะ ผักให้เยอะมาก
ผักหลาย
นี่ช้อน
นี่ช้อนน้ำจิ้มเหรอ
ช้อน นั่นช้อนตัก นี่
ข้าวเหนียว
ขนมจีน ข้าวเหนียวกินข้าวเหนียวก็กิน ต้นหอม
จารย์สุขก็มีข้าวเหนียว
ล้าวเข้าไปจ้ะพี่น้อง
แซ่บ เป็นนะ ปลาเพิ่นสดดีๆพี่น้อง มาครับผม
อืม
มากินนำกันเนาะ บ้านไกลบ้านไกลเนาะ เมนูเมี่ยงปลาเผา โหระพาก็มีหอมผักชีก็มีนะครับผม
ดูตะไคร้อะ
โหระพา ทางนั้น
กับ
จะคล้ายใบเตยเนาะ
อืม
เป็นเผาดีดีครับ
แล้วก็ใบมะกรูด ดับข้าว
เป็นเฮ็ดให้ดีครับ อืม แซ่บครับ
ไม่ได้กินโดนนะเพราะว่าเราหาที่ลงเนาะ เขาย้ายที่ใหม่เนาะ
เปลี่ยนร้านใหม่บอก
แมน
ว่ามันเป็นร้านใหม่เป็นสถานที่ขายใหม่
อืมเพราะโดนไล่
สถานที่เก่าเขาไร ขายหมองใดก็ได้เพราะว่าน้ำจิ้มเพิ่นแซ่บ การเฮ็ดขายของเพิ่นดี เนาะ เนื้อปลา หอมเมี่ยง ปลาเผา
แซ่บ
แซ่บๆนั่นกันนะครับผม ครับจานสุกกับแม่ไพวาเนาะ ปลา ไซส์กำลังงามเนาะ
ไซส์พอดี
ไม่เล็กไม่ใหญ่ กินน้ำกัน
อืม
โอ้ น่ากลัว <laughs> นี่พี่น้อง ตักน้ำจิ้มใส่ก่อนพี่น้องเฮ้ย ครับ
แซ่บเวอร์
ข้าวเหนียวอัดไป
อืม ไม่คำใหญ่มาก อืม แซ่บ แซ่บแซ่บ
ครับ ขูดเนื้อปลา เอาอีกก่อน แซ่บมาเลย พูดถึงเมนูปลาเนี่ย เราไม่ได้กินนานแล้วเนี่ย เนาะ
อย่างแต่เป็น บ้านมีหมองลง ตะกี้กินดู
เกือบเดือนได้แล้วพี่น้องเลย
กินผัก ก็จะมีประโยชน์
ครับ เมี่ยงปลาเผา
เมี่ยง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 
ก็เนื้อพร้อม
กินข้าวเหนียวน้ำ คำนี้ตบท้ายพี่น้อง
คลิปนี้อัดโดนหน่อยเนาะ เพราะว่ากินข้าวแซ่บ โอเคครับผม เดี๋ยวสิได้ลำลาพ่อแม่พี่น้องเพิ่นไว้เพียงเท่านี้เนาะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้จารย์สุขด้วยครับผม คลิปนี้จารย์สุขกับแม่แพรวาต้องขอตัวลาไปก่อน โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ